เรื่องจริง Night Life กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเรื่องจริง Night Life นะกับวงดนตรีที่เป็นตำนานของเมืองไทยครับ ผมเชื่อนะครับแฟนๆ รายการของเราเนี่ยโตมากับบทเพลงของพี่ๆคาราบาว ซึ่งผมเองก็คือหนึ่งในนั้นด้วย เมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยพูดถึงช่วงบุกเบิกของวงกันไปแล้วนะครับ ช่วงนี้เรามาพูดถึงยุคที่เรียกว่ารุ่งเรืองที่สุดกันต่อดีกว่า อัลบั้มแรกสำหรับผมเลยคาราบาว คือวนิพกอัลบั้มนั้นถือว่า ดังที่สุดได้ไหมครับแพท
แจ้งเกิดดีกว่า
อาจแจ้งเกิดแต่นี่คืออัลบั้มที่ 3ตอนนั้นแจ้งเกิดยังไงครับ
ครับ ครับ มันมีเพลงวนิพกนี่แหละที่มันพอออกมาแบบมันก็ดังเลย ไปเปิดในดิสโกเทค พอมาชุด ที่ดังจริงๆก็คือ Made in Thailand
อุ้ยงั้นแสดงว่า Made in Thailand คืออัลบั้มที่ 4อัลบั้มที่ 5 3 4 5ตอนนั้นอันไหนดังสุดครับ
อัลบั้มที่ 5มันมีททหารอดทน ต้อง Made in อยู่แล้ว
Made in Thailand นะทั่วโลกเนาะ
<laughs> ครับ ครับ
ตอนนั้นมันดังขนาดไหนครับแอดเราไปเดินช้อปปิ้งได้ไหมเราเนี่ยพี่เล็กออกไปนั่
Made in โอ้ย ก็เอาเป็นว่าเราพอหลังจากนั้นเรามีคอนเสิร์ตที่เวโรโดมอ่ะ
ง
ปรากฏว่าถนนตั้งรามคำแหงอ่ะ รถมันติดตลอดเลยแล้วทุกคนเปิดเพลงคาราบาวมาทั้งหมดเลยอ่ะรถที่มันจะไปที่เวโรโดมอ่ะ
ครับ
โอ้โหมันดังกระหึ่มมากตอนนั้น
พี่ลีตอนนั้นเราสามารถเราออกไปใช้ชีวิตธรรมดาได้หรือยังหรือว่ามันตัดขาดตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ผมก็ใช้ชีวิตปกติของผมอย่างเงี้ยมาตลอดก็ธรรมดา ไม่ได้อะไรมากเพราะส่วนใหญ่ตอนนั้นเราก็ไปทัวร์กันแล้วก็นั่งรถคันเดียวกันด้วยซ้ำเคยนั่งตั้งแต่ไปเล่นงานที่สุไหงโกลกอ่ะ
ครับ
แล้วขึ้นไปเล่นที่แม่สาย <laughs> คิดดูแล้วกัน นั่งรถผ่านกรุงเทพเลยมอง เป็นวันนะแล้วสมัยก่อนปั๊มมันก็ไม่มีไง
พี่เล็กนะครับตอนนั้นเราปรับตัวลำบากไหมกับความดังตั้งแต่อัลบั้ม3มาเลยอ่ะ
ไม่หรอกเพราะว่า ถ้ามองย้อนไปจริงๆเนี่ยวงคาราบาวมันไม่ได้ดังตูมขึ้นมาเลยนะ มันไม่ใช่ว่าพออัลบั้มแรกลุงขี้เมามาปุ๊บดังครับบางเลยมันไม่ใช่แบบนั้นน่ะ
ค่อยๆสร้าง
ชีวิตพวกเราเนี่ยเหมือนค่อยๆขึ้นบันไดทีละขั้น ไอ้การที่เราค่อยๆก้าวเดินเนี่ยโดยบังเอิญของเราเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนเราค่อยๆปรับตัวเราเอง เราค่อยๆมีชื่อเสียงทีละนี้
ครับ
จากลุงขี้เมาแล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยมาเป็นแปะขายขวดก็ไปอีก step หนึ่งเสร็จปุ๊บพอเป็นวนิพกก็เป็นเหมือนชานพักบันไดใหญ่ขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บแล้วก็มาตอนนั้นอดทนอีกมันก็ขึ้นมีอีก step หนึ่งเสร็จปุ๊บก็มาเจอ Made in Thailand ซึ่งเป็น step ใหญ่เป็นชานพักใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยพอมองย้อนไปมันเป็นแบบนั้น
ครับผม
เราค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาปุ๊บก็เราก็เลยรู้ที่จักที่จะเดินว่าเป็นยังไงกับชีวิตถ้าเกิดผมอยู่ๆตูมนึงขึ้นมาปุ๊บอัลบั้มแรกเป็น Made in Thailand ผมก็ว่าผมทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน เพราะเราก็เป็นมนุษย์ธรรมดาปุถุชนธรรมดาจริงไหม
จริงครับ
แต่นี่มันถูกสอนโดยประสบการณ์ของเราเองว่าเราลำบากมาก่อนเป็นคนไม่มีชื่อเสียงมาก่อนไม่มีเงินนะต้องอย่างนี้นะนั่งรถคันเดียวกันนะจนเราเริ่มมีมนุษย์ก็อยากสบายกันทุกคนแหละพอเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มจะซื้อรถของเรากันเอง มันเป็น step ไง
ครับ
นั่นคือชีวิต
จะบอกว่าที่สำคัญตอนนั้นคุณผู้ชมครับประสบความสำเร็จดังไกลไปถึงเมืองนอกเลยเพลง Made in Thailand มีเวอร์ชันอังกฤษด้วย
ครับ
ใช่ไหมพี่เล่พี่เล่ยังจำได้ไหม
ใช่ครับ จำได้
นิดนึงได้ไหมพี่
Made in Thailand thousand years ago everybody knows
จะบอกว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นของการทัวร์คอนเสิร์ตโชว์ตัวที่ในและก็ต่างประเทศซึ่งผมมั่นใจนะครับว่าแต่ละที่ที่ไปมันน่าจะมีประสบการณ์ที่แบบได้ว่าสุดประทับใจมากมายที่มันเกิดขึ้นพี่เล็กมีนอกเหนือจากประเทศไทยมีเมื่อกี้แอดบอกชอบลาว พี่เล็กมีชอบที่ไหนไหมครับ
เดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมเมื่อกี้นิดหนึ่งนะ เมื่อกี้เนี่ยคำถามเมื่อกี้ที่บอกว่า เพลงที่ประสบความสำเร็จในต่างประเทศเนี่ย ที่จริงในความรู้สึกของผมเนี่ยเพลงวนิพกนะ
อืม
ไม่ใช่ Made in Thailand นะแต่ Made in Thailand เนี่ยดังที่เมืองไทยแล้วก็ ไปสู่อเมริกาแต่วนิพกเนี่ยมันดังที่อเมริกาด้วยตัวของมันเองโดยที่ไม่เกี่ยวกับเมืองไทย
ครับ อ๋อ
รู้สึกแปลกไหม
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมต้องเดินทางไปอเมริกา ซึ่งผมเองก็ขอลาออกเลย แล้วทางวงเขาหาคนแทนไม่ได้ผมก็เลยต้องไปพอไปปุ๊บก็เอาพี่เจรี่มาแทนพี่แอ๊ดก็บอกเล็ก ให้เอาเพลงวนิพกเนี่ยใส่กระเป๋าเดินทางไปด้วย ขนไป500ตลับ
อืม
ตอนนั้นเป็นเทปคาราบาวปกสีแดง
ครับ
ซึ่ง President ก็ออกชุดสายลมรัวปกสีเขียว
อืม
เสร็จปุ๊บ พอไปเล่นที่อเมริกา President เพิ่งเล่นจบนึกออกไหมลงมาปุ๊บคนก็ต้องขอซื้อเทป President ไม่มีใครรู้จักเทปคาราบาว ผมไม่รู้จะทำไงแต่ว่าข้างในอ่ะ มันรายชื่อนักดนตรีมันเป็น President หมดเลยอ่ะ
อืม
ผมก็เป็น President พี่แดงหัวหน้าวงของ President ทั้งหมดมัน President หมดเลยอ่ะผมก็บอกเนี่ย นี่มัน President ชัดๆเลยเนี่ยแต่ว่ามันแค่ President ปกสีแดง
ครับผม
คนเขาก็ซื้อไปเขาซื้อเขาก็อยากได้ President เขาไม่ได้อยากได้คาราบาว
เขา
เออ
มันต้องยอมรับว่าคาราบาวมันไม่มีใครรู้จักอยู่แล้วเนี่ยจริงมาผมไม่ได้ไปเล่นเนี่ยเสร็จปุ๊บ
ไม่รู้จักคาราบาว
ตัวเองแสดงไปอ่ะ เกือบ50เมืองมั้ง กลับมาที่ LA คนมาขอซื้อตอนนี้เพลงมันดังแล้ว
อืม
มันดังเพราะว่า คนซื้อเทปไปแล้วไปเปิดแล้วคนชอบ
ครับ ครับ
คนมาขอซื้อบอกขอตอนนี้ไม่เรียก President ปกสีแดงแล้วคนเรียกอยากได้เพลงขอทานตาบอดสีแดงๆอ่ะ
อืม
มีไหมบอกไม่มีแล้วหมด คือมันดังด้วยตัวมันเองเลยที่นู่นเลยไง
ครับ
แล้วเมืองไทยก็ดัง ที่อเมริกาก็ดังแต่ดังเพราะเทปที่เอาไป
อืม อ
มันเป็นืแบบนั้น
ม พี่ลี่ครับ แอดบอกว่าชอบลาวพี่ชอบที่ไหนถ้าไม่ใช่นิวยอร์ก
นี่คนลาวเนี่ย
อ่ะ
ผมเกิดเวียงจันทร์
แล้วตรงที่พี่ชอบลาวเหมือนกัน
ถามว่าชอบที่ไหนเหรอมันไปมาทั่วโลกแล้วก็เฉยๆอ่ะอย่างตอนไม่ได้พกดังเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยนะ
อืม
เพราะผมอยู่นิวยอร์กผมไปประมาณปี
อืม ครับ
81 82ผมกลับไปปี 83 2 ปีประมาณเนี้ยผมรู้จักแล้วผมกลับมาเนี่ยเอ้ยผมถึงได้ยินไงพอดีดันมาเข้าออโซน่าด้วยกัน
อืม
ก็เลยแบบอ๋ออย่างนี้เอง อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายต้องเป็นคนเล่นใช่ไหม เชื่อไหมว่า3 คนนี้เคยใช้รถคันเดียวกัน
หมายถึงนั่งไปด้วยกันเลย
ไม่ใช่ พี่แอร์ก็ซื้อมาอยู่คันหนึ่ง
ครับ
รถยี่ห้อหนึ่งเป็นรถสองประตูโอเท่ สีส้มแล้วพี่เล็กซื้อต่อ
รถ ของอีทซื้อแล้วก็ขายต่อให้เล็ก
ไปเปลี่ยนสีเป็นสีดำโอ้สวย
พี่เล็กซื้อต่อเป็นสีดำ
แล้วผมซื้อต่อเขาอีกที
เป็นสี
ก็สีดำ
อ๋อสีดำเหมือนเดิมเฮ้ยทำไมสมัยก่อนตอนที่ผมดูคอนเสิร์ตคาราบาวผมจะดูผ่าน VHS ผ่านเทปเล่นคอนเสิร์ตต่างจังหวัดมันต้องตีกันตลอด
เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีบางงานนะแต่ไม่ได้เยอะขนาดมากมายหรอกแต่สมัยนี้ไม่มีแล้วผมคิดว่ามันคงไม่มีเวลาตีมันนั่งดูโทรศัพท์
เดี๋ยวนี้น้อยเพราะว่า สมัยก่อนเราเล่นเนี่ยมันไม่มี
ไม่มีการ์ด
คนมาดูแลคอนเสิร์ตไง
ไม่มี
อืม
ไม่มีการ์ดไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเดี๋ยวนี้เรา เดี๋ยวนี้เป็นแล้ว
อืม
แต่ทีนี้
ทางราชการก็เป็นแล้ว
อืม
พอจะมีคอนเสิร์ตว่าต้องขอกำลังตำรวจหรือกำลังสอ
อืม
ผู้ว่าต้องอนุมัติ
ครับ
อาจจะมีพวกอปปลมาร่วมด้วยอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้มันทัดตีเลยเสร็จมันเปลี่ยนไปแล้วอะแต่ว่า จะเอาไอ้ memory card นี้ออกได้ไหมจากหัวสมองของคนเราทุกคนด้วยที่
เออ อ่ะก็จริง
มองคาราบาวแบบว่าโอ้ยวงอันตรายตีกันไม่ตีกันแล้ว
confirm นะครับใครที่อยากจะพาครอบครัวลูกหลานไปคอนเสิร์ต 40 ปีคาราบาวไม่ต้องห่วงไม่มีตีทุกคนไปช่วยกันร้องทุกคนไปสามชาติไปสามชาตินั่นเองนะพี่เล็กเคยมีประสบการณ์ที่แบบประทับใจมากจากแฟนคลับไหม
ใช่
เมื่อไม่นานเนี่ย เรากำลังจะจัด 40 ปีกันใช่ไหมผมก็ เขียนลงเฟซผมชอบเล่นเฟซไงเขียนลงเฟซเนี่ยก็มีคนเม้นต์มาบอกว่าเป็นแฟนคาราบาวนะ
ครับ
เนี่ยเขาจะเดินทางมาผ่าตัดตาแล้วเพื่อรักษาตาเพราะตาเขาเริ่มไม่ดีแล้ว
ครับผม
แล้วก็เริ่มมองเห็นข้างเดียวแล้วมีความหวังว่าอยากขอดู ครั้งสุดท้ายก่อนที่ตาจะมองไม่เห็นด้วยการดูคาราบาว
ครับ โอ้โหพี่
โอ้ยคือ ผมรีบตอบเขาเลยปกติผมไม่ตอบเม้นต์นะผมตอบเขาเลย บอก มันทำให้ผมรู้สึก แบบ ภูมิใจแล้วก็ สะเทือนใจในคราเดียวกัน
อืม
ผมก็ตอบเข้าไปแบบเนี้ยผมรีบเล่าเรื่องนี้ให้พี่แอดฟังเลยแล้วพี่แอดก็เนี่ยจำมาตลอดเนี่ย
อืม
ก็พี่แอดเป็นคนเตือนผมด้วยซ้ำ
พี่แอดสมมตินะเขามีโอกาสได้ดูก่อนไปดูคอนเสิร์ตจริงอยากจะบอกกันแล้วครับ
ครับ ผมประทับใจ ใน ความคิดของเขาเลยคิดแบบนี้
อืม
เพราะมันเป็นโอกาส เดียวที่เขาจะได้ดูคาราบาวแล้วเขาจะเก็บภาพนี้ไว้ในหัวใจเขาตลอดไปมันสะเทือนใจแล้วมันก็โรแมนติกด้วยนะ
ครับ
เหมือนดราม่าจริงๆ
ไม่มั่นใจว่าชื่ออะไรนะครับแต่จะบอกว่าขอให้มีความสุขแล้วคุณจะสนุกมากกับคอนเสิร์ตคาราบาวอย่างแน่นอนเลยพี่ลี่ครับคนสมัยก่อนรวมถึงผมรวมถึงทีมงานเนี่ยร้องเพลงคาราบาวได้หมดแต่ทำไมเด็กสมัยนี้ดันร้องเพลงคาราบาวเป็น
เขาก็อาจจะฟังจากคุณพ่อคุณแม่เขาฟัง เด็กก็ได้ยินด้วยแล้วเขาก็ประทับใจด้วยไงแล้วก็เขาก็เลยฟังตาม
อืม อืม
เพราะเดี๋ยวนี้มันมีเด็กเล็กๆมาดูกันเยอะแล้วก็เขาก็มีความสุขร้องตามได้นะ
อืม
เด็กๆอ่ะก็แบบเป็นอะไรที่แบบบางทีเราก็เรียกเขาขึ้นมาอยู่ข้างบนเต้นมั่งอะไรมันน่ารักอ่ะ
ตลอด 40 ปีที่ผ่านมาของคาราบาวคุณผู้ชมครับมองเห็นความเปลี่ยนแปลงของดนตรีไปถามแอดก่อนเปลี่ยนเยอะไหม
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับอันเนี้ยที่ อเมริกาเขาเพิ่งตั้งชื่อว่าเป็นเพลงสไตล์อเมริกาน่าอย่าง CCR เดี๋ยวก็เป็น soul มั่งเดี๋ยวก็เป็นร็อกมั่ง
อืม ครับ
หรือเป็น country and western มั่งเนี่ยแหละเขาเลยเรียกรวมกันเลยคนที่ทำเพลงสไตล์แบบเนี้ย
ครับ อืม
เขาเรียกอเมริกาน่าครับ
อเมริกาน่า ถ้าแอดบอกว่าแนวเพลงไม่ค่อยได้เปลี่ยนคือมันก็มีความยุคสมัยของมัน วิธีการเสพเปลี่ยนไหมคือมันมีสตรีมมิ่งเดี๋ยวนี้ฟังจากกดจากมือถือตึ้งขึ้นมาเลยอยากฟังคาราบาวเวอร์ชันไหนตึ้งขึ้นมาเลย
ใช่ ทุกวันนี้เราก็ได้ประโยชน์จากเนี่ยแหละจาก YouTube จากสตรีมมิ่งนั่นแหละนะครับเราก็ได้ประโยชน์บางทีว่าเราจะทวนเพลงเก่าๆ
มัน ครับ
เราก็เอามาเปิดดูสมัยก่อนนั้นมีแต่หนังสือ
ใช่
IS Song Hit
ใช่
จากนั้นมาก็มีหนังสือเพื่อชีวิตหนาเบ้อเร่อเลย
ใช่เล่มเท่านี้ <laughs> ใช่ ใช่
แล้วก็ตอนนี้มันอยู่ใน YouTube หมดแล้ว
อืม
แล้วอยู่ใน YouTube ทุกคนก็ช่วยกันทำบางคนก็เปิดหน้าเพจของตัวเองไม่รู้จักเราหรอกเปิดหน้าเพจของตัวเองแปล
อืม
ไอ้ใส่คอร์ดให้เราเลย
ครับ
แต่เมื่อเร็วๆนี้ผมทำซีดีออกมาขายแผ่นละ100ทำออกมา
ครับ
5,000 แผ่นทำเหมือนใต้ดินน่ะ
ทำเองอัดเองด้วย
ทำนั่นอัดกันเองในห้องอัดใต้ดินน่ะแต่ไม่ได้เน้นการรีมิกซ์หรือว่าเน้นการเพิ่มเติมอะไรที่มันจัดแบบเหมือนลักอัดแล้วก็ใส่
กี่เพลงครับแอด
ละ 10 เพลงชื่อชุด
ถ้า
UFO วันหลังจากจบ UFO ผมก็ทำชุดคนต่อเลยอีก10 เพลงผมนำเตรียมมาไว้พอปีหน้าเนี่ย ผมก็จะส่งให้ Warner ให้เอาไปทำเป็นอัลบั้มจริงทีนี้เราก็จะ
อ่ะไป master
ไป mix master ทีจริงๆแหละทีนี้
ครับผมแล้วถ้าแฟนรายการเรื่องจริง Night Life ของเราอยากได้เป็นเจ้าของ มันมีช่องทางดูไหมว่าเอ้ยขอไปลงชื่อไว้ก่อน
ได้ครับติดต่อไปที่เพจของ Warner ได้เลยครับครับก็ยังมีขายอยู่
อ่ะอัลบั้มมีชื่อ
หรือว่า
UFO
UFO หรือว่าไปที่ร้านสินค้าคาราบาวทุกที่ที่เราไปแสดงจะมีร้านสินค้าคาราบาวก็จะมีเทปฝากขาย
ครับผม
รายได้ที่ผมได้จากเทปนี้ผมเอาไปทำบุญนะ
อืม
กับให้ลูกน้อง ผมไม่ได้เอานะแต่ผมลงทุนเองควักกระเป๋าเอง
ครับผม <laughs> ครับผม
ทุกวันนี้ทำไปเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อเงินนะ ทำเพื่อความสุขเพราะเรายังอยากจะทำจากฝากเพลงไว้ให้กับโลกใบนี้
อืม ครับ
เหมือนที่ผมเพิ่งเขียนเพลง77จังหวัด ลงทุนเอง ใช้เงินงบประมาณ10 ล้าน นะครับทำแล้วก็ยกให้กับแต่ละจังหวัดไป
สมัยนี้เรายังมีศิลปินที่เป็นที่ร้องเพลงเพื่อชีวิตอยู่เยอะไหมครับ
เยอะ วงดังๆรุ่นใหม่ก็มีอย่างไทยทศมิตรอะไร
อืม
มีหลายวงครับเขาอาจจะไม่ใช่เพื่อชีวิตแบบพวกเรานะที่มีร้องแต่อาจจะมีเพลงลงเพลงรักอะไร
ครับ
แต่มันก็มีเพลงเนี่ยเพลงเพื่อเพลงที่เขียนเกี่ยวกับชีวิต
อืม
เพราะเราได้เปิดประตูบานนี้มาแล้ว
ครับผม
พอเปิดประตูบานนี้มาทุกคนก็เดินตามเข้ามา วงโฮปก็เดินตามเข้ามา วงคนด่านเกวียน พี่หมูพงเทพหรือแม้พี่หงาก็รวมกันทีหลังก็เดินตามเรามาเข้าประตูนี้ทางนั้นแหละเสกเสกพงศิษฐ์คัมภีร์เข้าประตูนี้มาทางนั้น
ครับ ครับ อืม
เข้ามาประตูเดียวกับเราที่เราเป็นผู้นำทาง
อ่างั้นใช่ไหมต้องบอกว่าจากนี้เป็นต้นไปหรือว่าไปอีกนานเท่าไหร่เพลงเพื่อชีวิตก็จะมีอยู่ในประเทศไทย
อยู่ครับมันก็อยู่ไปตลอดแหละครับแต่ว่ายุคสมัยมันต้องเปลี่ยนไปรายละเอียดเนี่ยอย่างเพลงฮิปฮอปมันเกิดขึ้นมาเมื่อ20 กว่าปีเนี่ยเห็นไหมตอนนี้มันครองโลกเลย
ใช่ครับ
ลูกผมยังมันแต่งเพลงมาเป็นฮิปฮอปเลย ผมไม่รู้เมื่อต่อไปมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน
<laughs> อันนี้ต้องคอยดูแล้วกันเอาอย่างนี้ถามคำถามซีเรียสเรื่องคาราบาวมาเยอะแล้วขอแบบคำถามเบาๆบ้างดีกว่าพี่ลี่เตรียมตัวนะ <laughs> ใครจะเผาใครเรื่องอะไรก็เตรียมตัวกันแล้วกันครับ <coughs> อันนี้สามารถใช้นิ้วชี้ได้นะ
ครับ
เล่นกันพี่เล็กขำๆ ทั้ง3ท่านนี้ใครดื่มเก่งที่สุด <laughs> ตัวเองเหรอจริงเหรอไอแอดครับ ทุกวัน
ทุกวัน
ก่อนขึ้นเวทีหรือว่าไม่จำเป็นครับ
บางวันก็ เช้าเลยอะ
แล้วแต่เพราะเรา
ไป ยันเล่นคอนเสิร์ตอะ
ต้องบิวอารมณ์ใช่ไหม
ไม่ได้บิ้วหรอกผมติดเหล้า
โอเคทั้ง3ท่านในอดีตใช้คำว่าอดีตใคร เนื้อหอมที่สุด ตอนนอตอตออัจฉริยะ กรุณาดูหน้าพี่เล็กก่อนนะคะ
พี่เล็กเลยพี่เล็กก็ไม่ น้ำหอม
ใครเนื้อหอมที่สุดครับชี้ได้
เล็ก
นี่
อุ๊ยเขาชี้ไปพี่ลี่
อดีตพระเอกหนัง
พี่ ลี่อธิบายซิว่าเราฮอตเนื้อหอมยังไงครับสมัยก่อน
ก็ไม่ทราบเหมือนกันอาจจะหน้าเด็กมั้ง
ลูกครึ่งอ่ะ ได้เปรียบกับเขา
หล่อด้วย
โอ้ยผมเล่น
ลูกครึ่งเป็นพระเอกหนังเป็น
เป็นพระเอกหนังตั้งแต่19
อ๋
หนังเรื่องโอ้คุณไก่
สองเรื่องสมัยเลขศูนย์ก่อนเล่นกับพี่สรพงษ์ด้วย
อ ครับ
สมัยก่อนฟิล์ม
ใช่นี่
คุณ มันฟิล์มม้วนหนึ่งมันจะได้15 นาทีคุณก็ต้องเปลี่ยนในถุงดำ
ใช่จำได้
แต่ถ้าคุณเล่นไม่ดีนี่ โดนนะเพราะว่าค่าฟิล์มมันแพงไง
<laughs> ถูกครับ
แพง
แล้วก็ต้องซ้อม แป้งก็มีตลับเดียวผัด หน้าเนี่ย ทั้งคนทุกคนน่ะแล้วก็ไม่มีบทอะไรด้วยคือไปอ่านตรงนั้นเลย อ่านปั๊บเล่นแล้วก็ใช่แล้วก็มันจะมีไอ้
อ๋อเหรอ
reflect อะสมัยก่อนใช้ reflect ไงแสบตามากส่องจากอาทิตย์ไฟก็ไม่ค่อยมีแล้วก็ต้องคอยดูฝนด้วยคุณก็จะถ่ายเมฆมา อะไรเงี้ยให้เมฆครับผ่านไปก่อนถึงจะถ่ายไม่งั้นเดี๋ยวมันปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บ มันไม่หมูอ่ะไม่หมู
เข้าใจชีวิตนักแสดงแต่ก็เนื้อหอมที่สุดในคาราบาวกันแล้วกัน
นัก มีนักพากย์เป็นทั้งหมดแล้วพิธีกรก็เป็น
อุ๊ย
ถ้าอยากเปลี่ยนพิธีกรบอกผม
นั่นไงไปแล้วไปแล้วทั้งสามท่านใครเปลี่ยนเรื่องทั้งสามท่านใครเนียบที่สุดครับ
มันไม่มีใครเนี้ยบมันก็แบบเนี้ยหยิบอะไรได้ก็
ก็มีอย่างเงี้ย
ไอแอดผมใช้คำว่าที่สุด
ใส่ ไม่ใช่คนนี้แต่มีคนหนึ่งในวงเนี้ยบที่สุด
ใคร
ปาโก้ มือกลอง
ทำไมอะครับทำไมอะ
โอ้ยแกเป็นคนหล่อ แกจะตอนนี้ก็ขาบานใส่ขมอส
อ๋อแกชอบแต่งตัว
เท้าบูทแต่งหมวดทีก็ชั่วโมงละมั้งแต่ว่ากว่าจะออกจากบ้านได้พรมน้ำหอมนะ
ในนี้ใครขี้ลืมที่สุด
ผมมั้ง
แอดลืมชอบลืมเรื่องอะไรครับ
ลืมมันก็บางทีพอกินเหล้าเยอะๆจำเนื้อไม่ได้
ครับผม
ตามอายุขัยนะผมเองก็ขี้ลืมนะเดี๋ยวนี้
คืออะไรใกล้ๆจำไม่ค่อยได้
เป็นเรื่องธรรมดา
ไปเรื่องจำเรื่องไกลๆได้
อ่ะอีกคำถามหนึ่ง สามคนนี้ใครฮาสุด
ตอนนี้ก็ต้องเขาแหละ
ทำไมอ่ะทำไมเขาอะครับ
หาที่สุด มุกเขาเยอะ
อ๋อเหรอ
ใช่
เป็นตลกบนเวทีแล้วเดี๋ยว
อย่างมุกแรกที่บอกเลยเมื่อกี้เนี่ยพูดผิด
ยังไงครับ
บอกว่าศิลปินในตำนานไม่ใช่
ครับผม
ไม่ใช่แล้ว
เป็นยังไงครับ
พวกเราเป็นศิลปินหน้าใหม่
ใหม่ยังไงครับ
ต้องไปทำหน้าใหม่แล้ว
ครับผม
เข้าใจป่ะไม่ใช่เรียกศิลปินในตำนานไม่ได้จะเรียกป๋าแอดป๋าเล็กพี่ลี่ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
ต้องเรียกพี่แอดพี่เล็ก
พี่แอดครับผม
น้องลี่
แต่มุกก่อนเนี่ยสวัสดีครับหนุ่มๆสวัสดีครับสาวๆ
เอ้
เมื่อก่อนนี่มุกก่อนแต่มุกนี้เล็กเขาบอก
ย
เฮ้ย
ขอซื้อไปละ
คือมันบั้นปลายชีวิตแล้วไงเราก็อยากสนุกสนานละ
เข้าใจ
เนี่ยแบบเนี้ยเราต้องการอย่างนั้น
ไปเลย เข้าใจ อย่างนี้ต่างคนต่างมีเพลงประจำตัวของตัวเองทีมงานครับเอาขึ้นมาหน้าจอเลยพี่เล่าให้ฟังความรู้สึกพอได้ยินเพลงนี้หรือว่าตอนนั้นที่เราร้องเพลงนี้กันหน่อยทีมงานครับเพลงแรก
สักวันหนึ่ง ถึงแม้บอกว่ารัก อาจจำต้องแยกย้าย วันนี้เราเจ็บอย่างไร
แอดครับเพลงนี้มีความหมายกับเรายังไง
วันต่อไป
ผมก็เขียนให้กำลังใจคนที่มีความรัก
อาจเจ็บกว่า
ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันต้องสู้เพื่อจะให้ได้มานะครับสักวันหนึ่งเราอาจจะเจ็บแต่สักวันหนึ่งเราก็อาจจะชนะก็ได้
ครับผม
ผมก็เขียนให้กำลังใจมันเป็นเพลงเพื่อชีวิตแต่ว่าเป็นเพลงความรักด้วย
ครับผม
ผมจะไม่เขียนเพลงที่มันหยาบโลนหรือไม่มีอะไร ที่ฟังแล้วเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา อย่างน้อยให้มันมีความหมายที่ติดไว้ในกะโหลก หนาๆของมนุษย์เราบ้าง
ครับผม
เพลงผมเป็นงี้เกือบทุกเพลงมันอาจจะเป็นคำตอบที่ไปตอบย้อนตอนต้นก็ได้ว่าทำไมคนถึงชอบฟังคาราบาวกันทั้งหลายเจเนเรชัน ก็เพราะเพลงของเรามันเข้าถึงหัวใจเขาจริงๆ
นั่นก็คือรักต้องสู้นั่นเองนะครับทีมงานเพลงต่อไปครับ
ฉันไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกัน
พี่เล็กครับ
ใต้ดวงตะ
ดวง
เพลงนี้มีความหมายยังไงพี่เล็กครับ
วัน
คือเพลงมันแทบ จะไม่ต้องแปลอยู่แล้ว มีน้ำเดือด ก็มาแบ่งกันกิน
ฟืนหมดก็ช่วยกันเก็บฟืน
ฟืนหมดก็ช่วยหาแต่ถ้าจะมองให้ลึกลงไปจริงๆเนี่ยอย่างคนเก็บฟืนเนี่ยมีสมบัติแค่กองฟืนกับกาน้ำยังแบ่งปันได้เลยแล้วทำไมคนที่มีมากกว่านี้ไม่อาจจะแบ่งอะไรได้
กาน้ำ
ครับ
แต่มันเป็นการสอนให้คนให้เห็นว่าถ้าคุณอยากจะแบ่งจริงๆอ่ะ แค่คุณเป็นคนเก็บฟืนคุณก็แบ่งได้แล้ว แต่ถ้าเผื่อไม่แบ่ง ยังไงมันก็ไม่แบ่งอยู่ดีนั่นน่ะความหมายของคนเก็บฟืน
และอีกหนึ่งเพลงครับเป็นพี่ชายของผมครับทีมงานเปิดซิ
นกน้อยจากท้องนา ราคา
พี่ลี่ แม่สายมีความหมายกับพี่ลี่ครับ
เธอเป็น
คือเพลงนี้เนี่ย <coughs> ตอนนั้นเราช่วยกันทำไง ข้างในห้องใหญ่ก็ทำเพลงนึง พี่เล็กก็ ลากไอ้คีย์บอร์ดออกมาไงแล้วแกก็ขึ้น intro มาเลย ตึงตึงตึง แล้วก็ผมก็จะใส่ทำนองกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็ใส่แบบง่ายๆเพลงก็เฮ้ยอยู่ดีใส่ E flat มาเฉยเพลงนี้จะต้องร้อง คือมันจะต้องร้องยาวมากไงดังนั้นจะต้องแบ่งลมหายใจให้ดีแล้วก็พี่แอด ก็ไม่รู้พี่เล็ก ทำเสร็จผมไปช่วยกัน ส่งไปให้พี่แอดพี่แอดก็หายไปชั่วโมงกว่า แล้วก็มาเฮ้ยไม่สายไม่สาย อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยเยอะมากแกมีอะไรอยู่ในหัวเยอะแล้วแกไปไหนจะมีสมุดตลอดไงสมัยมันสมัยก่อนไม่มีมือถือใช่ไหม จดจดมีอะไรก็จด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 เป็นป้ายอะไรก็จดหมด ก็เลยมาเป็นอย่างเงี้ย
แสดงว่าแม่สายนี่ความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับอาแอดกับทุกคนในคาราบาวสำคัญพอๆกับเนื้อหาของเพลง
พี่แอดเป็นคนเขียนเนื้อหมดเลยผมมีหน้าที่ร้อง
เข้าใจแล้ว
เล็กเป็นคนขึ้น
ใช่เล็กเป็นคนแต่งขึ้นมาก่อน
เปียโน ขึ้นมาก่อนเลย
ก็เรียกว่า
นิดนึงเราก็ไปกันต่อได้แล้ว
ตอนนั้นผมบอกพี่แอดคำหนึ่ง ควายหลายหัวสุมหัวกันทำเพลงมันให้ท่านฟัง
อย่างนี้นะครับช่วงหน้าหลายคนถามว่าคอนเสิร์ต 40 ปีคาราบาวจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่จะมีใครมาบ้างจะร้องกันกี่เพลงเรามีคำตอบรอคุณอยู่สักครู่เดียวครับ
ไทยแลนด์แดนดินไทย
เรื่องจริง Night Life
โจรเก่าเรามีแต่